ครับ สวัสดีครับ พามาเบิง หน้าหยอด หลังจากหยอดไปแล้วสองอาทิตย์ นี่นะครับ ตอนนี้ เวลาก็ อยู่ที่ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆ ฝนจริงช่วงไปดนครับนี่ มาเบิ่งตอนบ่ายโมงกว่าๆนี่ข้าวหยอดบ่เหี่ยวนะครับ บ่เหี่ยวถือว่าอยู่ได้อยู่ เบิ่งดินนั่นเลยครับขาวจกพอกนี่นี่ บ่เหี่ยวเพราะว่าเป็นโล่งเลิกมั้งเนาะ การหยอดหยอดลงเลิกกลัวเฮาหวานปัน นี่นะครับแต่ว่าหญ้านี่ก็เริ่มขึ้นแล้ว หยอดการหยอดนี่หยอดประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ นี่ บ่เหี่ยว ถือว่า อยู่ได้ อัตราการหยอด หยอดอยู่ที่ไร่ละสิบสามกิโลต่อไร่ พันนี่สี่ไร่ ใส่ข้าวปลูกไปประมาณ เอ่อ สามสิบ ประมาณหกสิบบ่ถึงเนาะ ประมาณนี้แหละประมาณ ห้าสิบหกสิบกิโลนี่แหละครับ สี่ไร่ ประหยัด ประหยัดข้าวปลูกไปหลาย เสียอย่างเดียวน้ำ น้ำฝนบ่ตกลงมาให้ ถ้าฝนตกมาตอนนี้ผมว่า น่าจะดี น่าจะรอด หญ้าก็เริ่มกำลังจะขึ้น เนาะ นี่นะครับ แกงหยอดเข่า พันหลัก นี่เข่าเจ้า เข่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้า เฮ็ดแบบอินทรีย์ นี่ตรงนี้มันเป็นหัวงาน ก็เลยหยอดสับไปสับมาสลับกันไป เพื่อไว้ทสาม นี่ครับ อยากให้ฝนตกมั้งเด้เนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ